โอ้ยได้นาง โอ้ยได้นางน้องสาวคำนางคำนางฟังได้น้องเจ้าผู้เหลืองคือท้องขานิ่งน้องเศร้าคำแท่น้อคำเอ่ยมานอนกำแต่คอนตีเขาอยู่นะเดี๋ยวขึ้นป้าดานระดับพุ่งดาวขานิ่งสาวนอนหน้าอ้อยป่าเพียงเหลืองกุ้มสุมไฟยางนอนข้างเกียกกี่เท่ามานอนหนาวอยู่ซุ่มคุ้มผ้าบ่หายหนาวกายไม่ถึงตายพออยู่พอตู้แม่ตู้เพิ่นบอกให้ฟิงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวภายในฟิงไฟกับบ่อุ่นถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณเคียงข้างสองกลางหอมกุ่นเนื้อนิ่มละมุนก็คงสิอุ่นไม่เบาเขามีสู้สู้ส้มดมกลิ่นอ้ายหลุดเวียนอยู่ซุ่มควนกลุ่มกี่เผาลมพัดเจ้าหนาวเลงเพ่งแห้มได้แต่แนมน้ำดาวไอ้เบิ่งเดือนเลือดยายกลายปีนั้นหันมาปะไม่อย่างหนาวใจบ่แลโอแนวสู่บ่มีสู้